สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แน่นอนโมต้องมาอวดมาโอเวอร์ให้เพื่อนๆดูอีกแล้วว่า แม่หวานกับโมไปซื้ออะไรกันมาบ้างที่ร้านเอเชียช็อปนะคะ คือโมเป็นคนจ่าย
เสี่ยโมมาแล้วค่ะ
เสี่ยโมเป็นคนจ่าย แม่หวานเป็นคนสวยงาม
อ่ะ ลืม
แล้วก็เลือก
สวัสดีค่ะลืมค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่หวานทำสวัสดีค่ะเหมือนเด็กอนุบาลเลยค่ะเพื่อนๆ เราต้องมีการลงไปอย่างนี้ด้วยนะ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวโมจะให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง แล้วก็เหมือนปกติทั่วไป ก็จะเล่าเรื่องสนุกสนานเฮฮาให้ฟังด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเรื่องสนุกสนานเฮฮาเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาเองค่ะ เพื่อนๆก็รู้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ที่สำคัญก็คือ ตอนนี้ที่เยอรมันอากาศร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือวันที่ 17 มิถุนายน อากาศร้อน 34 องศาค่ะเพื่อนๆ ซึ่งแบบว่าร้อนมากสำหรับเยอรมันนะคะ แม่หวานกับโมก็เลยจัดการไปซื้อแน่นอน แตงโมเบิ่มทึมเลยค่ะเพื่อนๆ เอาชิ้นยักษ์มาเลยนะคะ เพราะว่าเนาะแตงโมมันทำให้ทานแล้วจะสดชื่นสุดๆ แล้วโมก็มีไอเดียจะทำอะไรแปลกประหลาดกับแตงโมค่ะ แต่ยังจะไม่บอก โมต้อง experiment ต้องลองดูก่อนว่าออกมา work จริงหรือเปล่า มันจะแปลกประหลาดแต่มันคงจะอร่อยนะคะ โมคิดว่า แล้วแน่นอนค่ะเพื่อนๆสำหรับคนเยอรมันนี่เขาบอกไม่เห็นอยากจะดูเลยเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ แต่คนไทยเราล่ะก็ชอบสุดๆ
สตรอเบอรี
ส่ตรอเบอรี่ Erdbeer ภาษาเยอรมันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแค่ได้กลิ่นหอมมันก็เนาะแม่เนาะ
ใช
กลิ่นมันห่อม แล้วร้านที่เราไปซื้อมากันนี่คุณแม่หวานเขาถ่ายเป็น story สั้นๆ เดี๋ยวจะลงใน YouTube Story เพื่อนๆดูได้นะคะ
คุณผู้ชมคะ เขาอยากโชว์นะเขาบอกเขาทำพวกโชว์ผักให้คุณแม่เนี่ยซักผ้า คุณผู้ชมนี่ชีวิตปกติสองแม่รู้สองแม่คุณลูกคุณลูกแม่นะคะ
คือลูกนั่งสวยหน้ากล้อง อธิบาย คุณแม่ต้องทำงานหนักเป็นซินเดอเรลล่า เพื่อนๆเก็บไปแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็ยังมีงานเบอร์รี่ใหม่เยอะค่ะเพื่อนๆ เราซื้อมาอีกด้วย Brombeeren ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะแม่
มา
Brombeeren ภาษาไทย จำ
พวกเบอร์รี่อ่ะลูกมันกินพวกเบอร์รี่เบอร์รี่
ใช่ค่ะนี่มันคือแบบ blackberry นะคะโมว่ามันใช่เลย Brombeeren มันคือ blackberry เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะเป็นตัวกลมๆ ใหญ่ๆ เรียงกันอย่างนี้ แล้วนี่มันก็คือบลูเบอร์รี่นะ เนี่ยค่ะขาดไม่ได้เลยพวกอาหาร พวกผลไม้เบอร์รี่ในช่วงนี้นะคะ แล้วจากร้านเอเชียช็อปเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยว 5 ออย10ไม่เป็นไร เสี่ยโมยอมจ่ายค่ะเพื่อนๆ 5 ออยตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ ประมาณ 200 บาทได้ไหมคะ จะทำยังไงได้ค่ะเพื่อนๆ โมอยากจะเอามาทำกับน้ำพริกกะปิค่ะ จะตำกับน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จนี่แหละค่ะ โมจะไปทำเลยน้ำพริกกะปิ แล้วก็แน่นอนหนึ่งในผักของโปรดของโมคือผักโปรดของโมนี่ก็คือผักบุ้งนะคะ แล้วที่โมก็ love เหมือนกันเลยก็คือ ถั่วพูค่ะเพื่อนๆ เนาะเพื่อนๆชอบทานไหมคะ อย่างเช่นยำถั่วพูโม love ยำถั่วพูสุดๆเลยเลยค่ะ แม่หวานเคยสอนให้ทำเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆตั้งแต่นั้นมาโมทานเป็นว่าเล่นเลยล่ะค่ะ แล้วนี่ถั่วพูที่นี่ ซองละ2ออย40ค่ะเพื่อนๆ ก็โอเคอะค่ะ คือราคาผักเผือกมันแพงขึ้นมาปีนี้จะทำยังไงได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าชีวิตประจำวันอย่างอื่นโมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะคะ เสื้อผ้าที่โมใส่นี่หรือกับแม่หวานใส่นี่ส่วนใหญ่เราซื้อกันมาจากเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่ไม่ได้ค่อยซื้ออะไรมากมายนอกจากเรื่องพวกเครื่องสำอางแต่งหน้า แล้วก็เงินที่ใช้มากที่สุดก็คือหมดไปกับอาหารนี่แหละค่ะ ทำไงได้คะ <laughs> แล้วนี่นะคะเพื่อนๆหนึ่งในของโปรดในชีวิตของโมเหมือนกันเลยค่ะ กุ้ยช่ายใช่ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ต้นดอกกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายโมชอบมากๆเลยค่ะ สมัยก่อนตอนที่ยังอยู่ที่เมืองไทยกันอยู่นะคะ โมจะชอบทานผัดกุ้ยช่ายกับตับอะค่ะเพื่อนๆ แต่พอมาเยอรมันนี่อยู่ดีโมก็เลิกทานพวกตับพวกอะไรอย่างนี้ไป โมก็เลยทานแต่ผัดกุ้ยช่ายเปล่าๆอย่างเดียวเลยอะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวโมก็จะทำทานกับน้ำพริกกะปิ แล้วจะทำลงในสตอรี่ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะได้ดูได้ว่าโมทำจริงไม่ใช่สตออย่างเดียวนะคะ และนี่ค่ะเพื่อนๆ ที่จริงอ่ะตอนที่โมซื้อมาเพิ่งเมื่อวานเองนะคะ เต็มถุงเลย ปลากรอบค่ะ ปลากรอบนี่ก็คือของโปรดของโมเหมือนกัน เมื่อวานนี้ซื้อมาเต็มถุงนะคะเพื่อนๆ แต่แม่หวานกับโมทำส้มตำปลากรอบไป ลงไปใน YouTube Story แล้วเพื่อนๆเข้าไปดูสิคะ ที่ตอนจบตอนท่าที่โมนั่งตำอะค่ะ แอบเห็นเหมือนนึกว่าเป็นกางเกงลิงสีชมพูปรี๊ดแต่ไม่ใช่กางเกงลิงนะคะ คือกางเกงกีฬาของโมค่ะ อย่างที่บอกไม่ใช่ใครคิดไปเป็นแบบ <laughs> สไตล์ลามก ไม่ใช่กางเกงลิงค่ะ กางเกงกีฬา นั่นแหละค่ะ โมก็ใส่ปลากรอบลงไปในส้มตำสะเพียบเพราะโมชอบมากๆค่ะ ส้มตำไข่เค็ม ส้มตำปูม้า ส้มตำปลากรอบ เพื่อนๆชอบส้มตำอะไรบ้างเอ่ยคะ เขียนบอกโมมานะคะ ของโมส้มตำปูม้า ส้มตำไข่เค็ม ส้มตำปลากรอบ 3 top favorite แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ ชีวิตนี้ยิ่งถ้าทำน้ำพริกกะปิมะม่วงนะคะ เพื่อนๆทานกับปลาแซลมอน เดี๋ยวโมจะทอดปลาแซลมอนด้วย ขาดไม่ได้เลยโมต้องทำด้วยก็คือ ชะอมชุบไข่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ คุณแม่หวานเคยบอกว่าเนี่ยหน้าโมนี่จะกลายเป็นผักบุ้งกับชะอมแล้วค่ะ เพราะกินบ่อยที่สุดเลยผัก2ตัวนี้ เนาะมันอร่อยจริงๆ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสำหรับคนเยอรมันเขาหาว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่หลายคนเยอรมันเขาหาว่าชะอมเหม็น โมจะตอบทุกทีเลยว่ายูหาว่ามันเหม็นได้ไงอะชะอมมันโคตรหอมออก แต่สำหรับจมูกคนเยอรมันบางคนก็หาว่ามันเหม็นค่ะเพื่อนๆ คือมันจะเหมือนกับ ชีสบางยี่ห้อใช่ไหมคะบางทีถ้าเราดมกลิ่นชีสบางอันเราจะคิดว่าชีสมันเป็นกลิ่นแบบแรงอะค่ะ แล้วอันนี้ก็เลยคนเยอรมันหลายคนก็คิดว่าชะอมเนี่ยมันเป็นกลิ่นแรง แต่พอเขาทานไปนะคะเพื่อนๆอย่างหวานใจของโมเนี่ยนะคะ ครั้งแรกที่เห็นชะอมได้กลิ่นชะอมนี่ก็ ยังทำตัวแบบ แต่พอทานไข่ชุบชะอมไปนะคะเพื่อนๆคราวนี้พอกับโมเลยค่ะ เห่อชะอมเหมือนกัน และก็เพื่อนๆคะอย่างที่บอก <laughs> ผักบุ้งดูสิคะ ผักบุ้งปลื้มเลยค่ะเพื่อนๆได้มาเพียบเลยเห็นไหมคะ สุดยอดเลยอะ เนาะผักบุ้งนี่กินยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับโมนะคะ กินผักบุ้งได้หมดเลยค่ะ ผักบุ้งทอด ผักบุ้งในอ่ำแกงซุปชาบูชาบู กินผักบุ้งกับน้ำพริกกะปิอะไรอย่างนี้ขอให้ขึ้นชื่อว่าผักบุ้งโมทานหมดค่ะ แล้วโมก็ซื้อมาใบโหระพาขาดไม่ได้เนาะใบโหระพา แล้วก็ ตะไคร้นะคะตะไคร้ของคุณแม่หวานหมดแล้วโมก็ซื้อตะไคร้มาแล้วก็คุณแม่หวานก็บอกให้ซื้อพริกมาด้วยนี่ค่ะเพื่อนๆเนาะในบ้านคนไทยขาดไม่ได้เลยพริก นี่ แล้วโมก็ซื้อมานะคะใบเตยค่ะเพื่อนๆ ซองนี้2ออย30ค่ะ แล้วโมซื้อใบเตยมาทำอะไรเอ่ย โมกะจะทำไก่ห่อใบเตยค่ะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าไก่ห่อใบเตยนี่ก็เป็นหนึ่งในอาหารโปรดของคุณพ่อของโมเลยนะคะ แล้วคุณพ่อของโมก็จะพูดไก่ห่อใบเตยเขาจะพูดอย่างนี้ค่ะ ไก่ห่อใบเตย ไก่ห่อใบเตย <laughs> นี่คือสไตล์ที่พ่อของโมพูดคำว่าไก่ห่อใบเตย นี่เลยค่ะเดี๋ยวโมก็กะจะทำตอนเย็นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่ก็ของโปรดของคุณแม่หวานค่ะเพื่อนๆ กระชาย แต่ก่อนตอนเป็นวัยรุ่นโมแบบกระชายไม่เห็นจะน่าสนใจเลย รสชาติก็เหมือนกับกินยาอย่างนั้นน่ะ นี่พอโตขึ้นมาหน่อยพอรู้สรรพคุณของมัน รู้จักความอร่อยของมันเข้าใจมันอย่างเต็มที่นะคะ โมก็ตกหลุมรักมันเหมือนกันค่ะ กระชาย เพราะว่าคุณแม่หวานกะจะทำขนมจีนค่ะเพื่อนๆ ที่จริงเราซื้อลูกชิ้นปลามาด้วยแต่ลืมเอาออกมาค่ะ มันอยู่ในช่องแข็ง เพราะว่าโมอยากทานขนมจีนที่ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วคุณแม่หวานก็ถามแล้วด้วยว่าจะเอาขนมจีนน้ำยาป่า หรือว่าจะเอาขนมจีนน้ำยากะทิ สำหรับโมโมชอบทุกอย่างที่เป็นกะทิ แต่คุณแม่หวานนี่ชอบแบบเป็นอ่ำที่ไม่มีกะทิ นะแม่เนาะ
อือฮึ
แต่โมนี่ชอบทุกอย่างที่เป็นกะทิค่ะ เราก็เลยต้องมานั่งตัดสินใจกันก่อนว่าเราจะทำขนมจีนแบบไหน
เซียโมคะคุณแม่ตากเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ
จะได้ทานอาหารอร่อยอร่อยไหมคะ
ดีมากค่ะ
เที่ยงแล้ว
นี่ คุณแม่หวานแล้วเพื่อนๆนะคะ คุณแม่หวาน วันนี้คุณแม่หวานทำความสะอาดอะไรให้หมวยรู้ไหมคะทำความสะอาด นี่ถ้าโมเล่านี่หน้าแตกสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่หวานทำความสะอาดพวกแปรงพวก brush on พวกแป้งแต่งหน้า เขาเรียกอะไรอะคะ แท่ง
Brush on
พวกแท่งที่เราจิ้มลงไปในแป้งใน
นั่นแหละ
brush on ฟองน้ำที่เราจิ้มในเมคอัพแล้วมาแต่งหน้าค่ะ วันนี้คุณแม่หวานก็จัดการล้างมันให้โมเพราะแดดออกจะได้ตากแดดใช่ไหมคะ พอคุณแม่หวานเขาล้างไป เขาบอกว่าเนี่ยอะไรมันสกปรกขนาดนี้เลย น่าเกลียดสุดๆเลย แล้วก็บ่นไปแต่ก็ล้างไปให้โมนั่นนะคะ <laughs> คือถูกดุไปแต่ก็ได้ของดีไปด้วยโมก็แหกแหกแหก ยอมรับฟัง เพื่อนๆคะต่อไป อันนี้โมไม่ทราบว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่ก๋วยจั๊บนะคะ ตอนแรกโมซื้อมาเพราะโมคิดว่ามันจะเป็นเส้นก๋วยจั๊บ แต่มันบ่ใช่ เนาะ
มันคล้ายเส้นก๋วยจั๊บแต่เราต้องลอง
คุณแม่บอกว่ามันจะคล้ายๆ มันจะเป็นที่ประเทศ คือมันจะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอะค่ะ
อ๋ออันนี้ของเวียดนามเขาเรียกอะไรนะลูก ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามยวนที่เราชอบทานกันบ่อยๆมากๆเนี่ย
ใช่ไหมคะ ที่เขาจะเอามาห่อ เพื่อนๆคงรู้จักแน่เลยเนาะ
ไม่ใช่เขาไป
มันจะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทำซุปด้วยนะ
อือฮึตอนแรกผมคิดว่าเป็นก๋วยจั๊บอยากจะทานก๋วยจั๊บค่ะเพื่อนๆ แต่บ่ใช่
เขาเอามาห่อเป็นเมี่ยงได้ด้วยเนาะ
อืม
อ๋อใช่ของเราเรียกอะไรนะลืมไปแล้วก๋วยจั๊บยวน
นะ อ๋อ
นะก๋วยจั๊บยวนนี่ค่ะ
นี่คือก๋วยจั๊บยวน แล้วอันนี้ก็คือขนมจีนป่ะคะที่หนูซื้อมา
เส้นขนมจีนนี่
ถูกต้องป่ะเอ่ยคุณแม่หวานบอกว่าให้ซื้อเส้นขนมจีนมา
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวงานขนมจีนเราก็ต้องมาจะทานกัน่
ใช
นะ หวังว่าคงทำทันตอนหนูอยู่นะแม่ ไม่ใช่ ทำไม่ทันแล้วพอหนูไปแล้วแม่หวานก็ส่งรูปมาให้แม่ทานไปแล้ว น่าเสียดายหนูไม่ได้อยู่ทานด้วย
ก็หนู ก็หนูเมนูเยอะจัดมา
จริง เนาะอย่างนี้ประจำเลยค่ะเพื่อนๆมาบ้านทีไรเตรียมเมนูมาเพียบแล้วโมก็ไม่ได้ทานตั้งหลายเมนู
ใช่ คุณผู้ชมคะขออนุญาตก่อนนะ ขอฟ้องนะคะเมื่อวานตำส้มตำมะกอหมดไปหนึ่งลูกแล้วเขาก็ส่งให้คุณแม่เขากำลังใส่บอกคุณแม่ช่วย คุณแม่กำลังจะเลื่อนปลาของผู้ชมเขาบอกว่า น่าเกลียดมากเลยอ่ะคุณแม่คะห้ามทานนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้โมจะทำวิดีโอลงโชว์ว่าโมซื้อปลากรอบดูคุณแม่แม่คุณแม่แม่ก็ตกใจยังไม่ได้คิดจะทานเลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมดูสิดูเขาสิคะเห็นไหมคะกลัวไม่ได้โชว์
มีการห้ามไม่ให้แม่กินปลากรอบ
กลัวไม่ได้โชว์คุณผู้ชมค่ะนี่เพื่อน
ทำยังไงกับคุณแม่จะกินหมดทั้งกระปุกอย่างนั้นน่ะ
ๆใช่
ที่ไหนได้โมได้เลยค่ะจัดไปตั้งเพียบ
แล้วแถมนะคะเนี่ยเป็นพยานว่ามะละกอ ลูกหนึ่งทานกันสองคนวันเย็นหมดเลยเห็นไหม
วิสะใจเพื่อนๆก็ตอนแรกเราทานกันไปแค่ครึ่งลูกนะทานกันไปแค่ครึ่งลูกแต่มันยังไม่อิ่มสะใจตอนจบเลยหมดไปทั้งลูกเลยล่ะค่ะ
นี่คุณแม่เก็บไว้เป็นหลักฐาน คุณผู้ชมน้ำลายไหลทานแล้วนะ
แล้วนี่นะคะเพื่อนโมก็ซื้อมาด้วยมะขามเพื่อนๆรู้จักนะมะขามแล้วอันนี้ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะเพื่อนๆภาษาที่นี่เขาเรียกว่าเทมเป้ เทมเป้มันก็คือ ไอเนี่ยค่ะ เมล็ดโซยา
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองเมล็ดถั่วเหลืองเอามาทำให้เป็นแบบว่ามากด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 ดันให้เป็นเหมือนชิ้นหนาๆขึ้นมานะคะมันอร่อยมากๆแล้วมันก็ healthy มากๆด้วยค่ะเพื่อนๆ
คุณแม่ไปซื้อคุณแม่ชิมไปแล้วเมื่อเช้าอร่อยลูก
เดี๋ยวหนูชิมนิดหนึ่งดิ คุณแม่ชิมตรงไหนหนูมองไม่เห็นเลย
นั่นน่ะผ่าไปเห็นไหมคะ
อ๋อ
คือผ่าแบบไม่เสียมารยาท
อ๋อใช่หนูมันบอกว่านี่โมเด็ดเข้าไป เลยเป็นรอยมันอร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆนะแม่เนาะ
อร่อยนะ
อันนี้คุณแม่ซื้อรสผสม
ขนมเรากับ
กระเทียม
ผักชี
อ๋ออันนี้กระเทียมกับผักชี
coriander und ค่ะ
ไม่น่าอร่อยเฮ้ยคราวหน้าเราซื้อมาอีกได้กว่านี้แม่
ซื้อร้านออร์แกนิกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะแม่ออก
ที่ในเมืองใหญ่นะคะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะ มันเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่เป็นร้านออร์แกนิกเนาะ
อือหือ
ของที่ซื้อนี่
อืมหอมหอมอือหือ
อร่อยมากเลยทานกับสลัด เมื่อเช้าทำสลัดทานกับคุณผู้ชมแล้วก็โรยลงไปบนสลัดอร่อย
อืม อร่อยจริงแม่อืม
ใช่ไหม
อือหือโอ้นี่ข้างหลังก็ให้ดูว่าเขาเป็น
ใช่ไหม
Family Business มีพ่อแม่แล้วก็เอาเบบี้มาด้วย
โอ้
อือหือ เฮ้ยอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะทำเมนูที่มีไอตัวเทมเป้นี่ไม่ทราบว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วเพื่อนๆคะตายแล้วคราวที่แล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตที่โมได้กินเห็ดถอบไปใช่ไหมคะ คราวนี้โมไปเอามาอีก2กระป๋องนะคะเพื่อนๆกระป๋องละ9ออยเกือบจะ10ออยก็คือกระป๋องหนึ่งเนี่ยเกือบจะ400บาทนะคะเพื่อนๆแต่เสียโมก็จ่ายไม่แคร์เอามาเพียบเลยเพราะว่าเห็ดถอบนี่กลายเป็นเห็ดโปรดใหม่ของโมไปแล้วค่ะเพื่อนๆ
เมื่อวานนี้เข้าเมืองใหญ่เลยอย่าไปซื้อร้านเอเชียใหญ่อ่ะ
แต่ก่อนไม่รู้จักมันค่ะเพราะคราวที่แล้วมาทานกับคุณแม่หวานถามคุณแม่หวานสิคะโมเห่อเรื่องเห็ดถอบมากๆเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ ใช่ ร้านเอเชียใหญ่ที่มันฮามที่ไปซื้อประจำอ่ะเนาะ
อือหือ แล้วโมก็ซื้อหัวปีมาด้วยค่ะเพื่อนๆหัวปีในกระป๋องซื้อมาเลย2อันโอ้ยว่าแล้วอยากทานนี่อีกแล้วไก่ปักหัวปี
คุณผู้ชม
เนาะ
คุณแม่เป็นชาวเกาะค่ะ <laughs> เนี่ยเกาะไว้
<laughs>
<laughs> แล้วก็
เกาะไว้แน่นเลยค่ะ
เป็นชาวเกาะแล้วก็ถือเตารีดเห็นไหมคะ แล้วก็คันไถทั้งรีดทั้งไถทั้งเกาะ
<laughs> ทั้งเกาะ นั่นน่ะสิโมโดนหมดเลยค่ะเพื่อน
<laughs> เกาะไว้นั่นเกาะเซโมคุณผู้ชมเกาะไว้เกาะ
ๆโมโดนหมดค่ะ แล้วก็ทำเป็นมาจุ๊บอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ต้องมีลูกเป็นเสียนะลูก
ธรรมดาเพื่อนๆเนาะสมัยก่อนตอนเราเป็นเด็กพ่อแม่ใช้เงินกับเราไปเท่าไหร่กว่าเราจะเติบโตมาถึงทุกวันนี้ยิ่งโมตอนเป็นเด็กนี่แพงค่ะเพื่อนๆอยากกิน Swensen's ทุกวันอยากกิน MK สุกี้คืออยากกินนู่นกินนี่ไปหมดคุณแม่หวานก็ต้องแห่พาโมไปกินทั่วหมดเสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ
แล้วมีการไปสืบว่าร้านไหนอร่อยแล้วก็มาบอกคุณแม่พาไปเสาร์อาทิตย์
เป็นเด็กเป็นเล็กแต่รู้แล้วค่ะว่าที่ไหนอร่อยแล้วคุณแม่ก็ต้องพาไปกิน
เพราะไปสืบมาจากเพื่อนเหมือนกัน
แล้วก็คุณแม่ก็ต้องพาไปกินแล้วก็จ่ายค่ะนี่ค่ะโมก็ซื้อข้าวมานะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นข้าวเขาเรียกว่า mix ข้าวอะค่ะข้าวแดงข้าวดำข้าวสีน้ำตาลข้าวขาวแล้วก็ข้าวโอ๊ตเมล็ดโอ๊ตอยู่ในนี้มันผสมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะเพื่อนๆเป็นข้าวที่อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่โมว่าเราจบแล้วนะคะเพราะว่านี่ฝอยมา16นาทีอีกแล้วโมนี่ก็งงว่าวิดีโอที่อะไรพูดอย่างนี้โดยที่เราไม่ได้ตัดมันถึงยาวอย่างนี้
ใช่
แสดงว่าเราเป็นคนพูดมากอะแต่
สตรอเบอรี่อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะ อืม อืม
อร่อยนะ
อืม
นะคะเพื่อนๆงานวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนเดี๋ยวแล้วก็ถ้าใครดูถึงตอนจบตรงนี้นะคะ
ทำไมคะเสียโม
<laughs> ใครดูมาถึงตอนจบตรงนี้นะคะเขียนข้างใต้คอมเมนต์ด้วยค่ะว่าจุ๊บจุ๊บเสี่ยโม โมจะตรวจและจะรู้ว่าใครดูมาถึงตอนจบ
เอา
จุ๊บจุ๊บเสี่ยโม
คุณแม่จุ๊บเสียโมแทนคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถือโอกาสเลยค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะแล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็ติดตามดู YouTube Story คุณแม่หวานจะลงทุกอย่าง
คุณแม่ happy เวลาเสี่ยโมมาค่ะ